สวัสดีค่ะ อยู่กับโจค่ะ มิตซู เอ็ม พี ค่ะ
ครับแล้วก็ไปสู่ซูเปอร์โปรนะครับ
วันนี้นะคะก็จะพามาเจอกับน้องตัวจี๊ดตัวนี้เลยนะคะ กับตัว Mirage Active CVT สีดำค่ะ
โอ้โหตัวนี้ราคาอยู่ที่ ห้าแสนกับเก้าพัน บาทนะครับโอ้โหแต่งสวยมากๆด้วยคันนี้นะครับ
อ๋อ ใช่แล้ว คันนี้คือแต่งเต็มมากๆนะคะ แล้วก็ลูกค้าใช้เงินรับรถเบ็ดเสร็จอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ
โอ้โห หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่างวดที่เท่าไหร่ครับคันนี้
อยู่ที่ เจ็ดพันสามร้อยกับสี่บาทค่ะ
อ่า เจ็ดพันสามร้อยสี่ บาทเท่านั้นเองนะครับแล้วก็แต่งสวยแบบจัดเต็มขนาดนี้ด้วยเลย้นะครับ
ใช่ ใช่แล วค่ะ ก็มาดูกันเนาะว่าในโปรนี้ค่ะ แต่งอะไรบ้างนะคะ ก็เริ่มด้วยตัวนี้เลยค่ะ
อ่า
ไฟหน้าค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ เป็นไฟซีนอนเนาะ แล้วก็มีวงแหวนล้อมรอบค่ะ
อ่าไม่ใช่ไฟเดิมนะครับตัวนี้เปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยความสว่างความสวยนี่เพิ่มขึ้นอีกหลายร้อยเปอร์เซ็นต์
จัดเต็ม ใช
นะครั่บนี่
แล้วก็ถัดมาเนี่ย ในนี้ก็จะมีตัวไฟตัดหมอกนะคะ ที่เพิ่มเข้ามาให้
อ๋ออันนี้มีสั่งซื้อไฟตัดหมอกเพิ่มด้วยเพราะเดิมไม่มีมาเนาะตัวนี้
ใช่ ใช่ค่ะก็คือในราคาเนี้ยคือได้รับด้วยเลยนะคะ
โอ้โหนะครับ
จ้ะ
แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งนี่เลย
แล้วก็ ไฮไลท์เนาะ ชุดแต่งสวยๆรอบคัน ตัวนี้ลูกค้าก็เลือกเป็นตัว Sport X นะคะ
อ่าเป็น Sport X ตัวนี้เป็นเวอร์ชั่นที่
ด้านท้ายเนี่ยจะเป็นอ่าท่อเหลี่ยมใบไม้ก็จะเป็น วี สาม ค่ะ
อ่านะครับก็จะมีหลายเวอร์ชั่นนะครับตัวนี้ให้เลือก่ได้นะหรือว่าของยี่ห้ออื่นก็มี
ใช อ่ะ มีทั้งอ่ามีทั้งหลายยี่ห้อ แล้วก็มีหลากหลายเวอร์ชันให้เลือกนะคะ
อ่า
แล้วแต่ความชอบเลย
อ่าก็ส่งมาให้ลูกค้าลูกค้าก็เลือกกันเลยนะครับอันนี้ก็เลือกเป็นตัวรุ่นนี้มาเลยเนาะ
ใช่ อ่ะซึ่ง Sport X เนี่ย ไฟ Daylight ของเขาเนี่ยก็จะออกในเป็นเส้นเนาะ เป็นเส้นแบบ เป็นเล็กๆสวยงามดูมินิมอลนะคะ
เล็กๆอ่า
เหมาะกับตัวรถนี้มาก
แล้วก็ ใช่แล้วก็นี่ก็จะมีตัดสีแดงด้วยนะครับทั้งคันเลยนะครับผม
ๆอืม ใช่ด้านท้ายนี่ก็ตกแต่งเป็นแบบโครเมียมตรงใบไม้เนาะ แล้วก็
อ่า
มีทั้งตัวโลโก้ประดับ มีทั้งตัวตัดสีแดงครบถ้วนสวยงามนะคะ
โอเคเลยนะครับ แล้วพอใส่สเกิร์ตเรียบร้อยแน่นอนนะครับพระเอกเราต้องเปลี่ยนรองเท้าให้แน่นอนคันนี้นะครั่บ
ใช ตัวนี้ลูกค้าเอาเลือกเป็นแบบ ดำเงาเลย แล้วก็มีซี่ที่แบบแต่งแดง โอ้โห ดูเฉียวๆมากๆนะคะ
อ่า โอ้โหมัน
สวยงามลงตัวสีแบบเข้ากันกับทั้งคันนะคะ
สุด อ่ามันก็เป็นพื้นดำตัดแดงนะครับน็อตก็จะเป็นตัวสีแดงด้วยเนาะ
ใช่ ครอบดิสแดงน็อตล้อสีแดงแหมดูแบบ ดูลงตัว มันมันก็จะเป็นดำแดงทั้งคันนะคะสวยงาม
อ่า อ่าตัดเข้าเหมือนแบบมาคุมโทนคือโคนหลักจะเป็นสีดำเนาะแล้วก็ตัดแซมสีแดงนิดนึง
ใช่ เลือกได้แบบ สวยงามมากๆค่ะ
สวยๆเลยนะครับ
แล้วก็นอกจากนี้ค่ะ ตัวฟิล์มตัวนี้ก็คือเลือกเป็นเซรามิกนะคะ
โอ้โห
ลูกค้าก็อัปเกรดหมดทุกอย่างนะคะเป็นเซรามิกอย่างดีเนาะ
อ่าอัปเกรดเพิ่มด้วย
แล้วก็ยังมีกันสาดข้างนะคะ มีเสาอากาศครีบฉลามเนี่ยลูกค้าก็เลือกเป็นลายแบบขอเป็น Kevlar นะคะ
อ่าเป็น
เป็นสีดำแล้วก็เป็น Kevlar ด้วยนะคะ
Kevlar นี่บอกเลยว่าเข้าได้กับทุกสีด้วยนะครับ
ใช่จริงๆก็ใส่ได้กับทุกสีนะคะ
อ่า
ก็สามารถเป็นทางเลือกที่แบบเออได้อีกแบบหนึ่งนะคะ
อ่าแล้วก็ยังไม่จบเนาะนะครับ
ใช่ยังมีกล้องถอยหลังขณะถอยจอดเนาะมันก็จะเห็นภาพเลยนะคะ
อ่า อ่าเวลาเข้าเกียร์หลังปุ๊บภาพขึ้นจอทันทีนะครับนี่ปลอดภัย
อ่ามีสเกลให้พร้อมนะคะ ขับขี่ได้อย่างปลอดภัยสบายใจเนาะ
โอ้โห นะครับอันนี้แค่ภายนอกนะครับ
ใช่ภายในเนี่ยแต่งแน่นๆไม่แบบไม่แพ้กันเลยนะคะ
ฮะ
ตัวนี้ลูกค้าก็เปลี่ยนจากเบาะผ้านะคะ เป็นเบาะหนังเนาะตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีดำแล้วก็ตะเข็บเป็นสีแดงนะคะ
โอ้โห อ่าแล้วก็เป็นสไตล์คลาสสิกนะครับยอดฮิตเลยนะครับจริงๆเรามีตอนนี้มีเก้า
ใช่ใช่
เก้าแบบสิบแบบกันเลยนะครับให้เลือกกัน
ใช่ค่ะสามารถ ทั้ง two-tone ผสมก็ได้นะคะ มีแบบให้เลือกนะคะ แล้วก็จะใช้สีพื้นหรือว่าเลือกสีพื้น ตัวรถสีตัวเบาะสีหนึ่งตัวข้างแผงข้างสีหนึ่งอะไรเงี้ยแจ้งได้หมดเลยเราก็ช่วยดีไซน์
อ่า อ่าก็เลือกกันเองได้เลยนะครับดีไซน์ที่เราชอบนะครับอันนี้บอกเลยว่าสะดวกสุดๆและยังไม่จบนะนะครับ
ใช่ ยังก็ยังมีตัว scuff plate อีก
โอ้โห
นะคะ แล้วก็ยังมีกล้องบันทึกภาพหน้ารถนะคะ
เยอะจริงๆ
เพื่อแบบบันทึกภาพเหตุการณ์ต่างๆเนาะจะได้แบบสบายใจในการใช้งานนะคะ
โอ้โห โอ้โหครบถ้วนเลยนะครับนี่ก็คือเมื่อกี้อยู่ในงบเท่าไหร่ครับแต่งครบแบบนี้
ใช่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นโอ้โหพิเศษจริงๆ
โอ้โห แต่งครบ จัดเต็มจริงๆนะคันนี้นะครับ
ใช่ราคานี้เนาะผ่อนก็สบายนะ
และ
เจ็ดพันสามร้อยสี่ บาทเท่านั้นเองค่ะ
อ่า แล้วคันนี้บอกเลยลูกค้าก็ไม่ได้มารับด้วยนะครับ
ใช
ฮะไม่ได้รับมาที่ศูนย์นะเพราะลูกค้านี่อยู่ที่
่ อ่าอยู่ทางใต้นะคะเราก็จะพาน้องเนี่ยไปขึ้นเทรลเลอร์เนาะแล้วก็สไลด์ไปส่งให้จนถึงอ่านัดกันที่สุราษฎร์นะคะ
โอ้โห สุราษฎร์ อ่า
เป็นจุดจุด drop นะคะ
อ่านะครับก็นัดกันเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราก็เตรียมนะครับน้องตุ๊กตาหมีไว้ให้เรียบร้อยแล้วด้วย
ใช่ก็จะใส่น้องตุ๊กตาหมีไว้แล้วก็อ่าพวกดอกไม้พวงมาลัยนะคะเผื่อเผื่อลูกค้าต้องใช้นะคะ ใส่ไว้ให้ในรถหมดเลยทุกอย่างนะคะครบถ้วนเอกสารใบเสร็จแล้วก็พวกคู่มือรถอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะใส่ไว้ให้พร้อมกับเราส่งคลิปวิดีโอแนะนำการใช้งานรถไปให้เรียบร้อยแล้วนะคะสบายใจได้
การใช้งาน <laughs> ก็คือ อยู่ไกลๆแค่ไหนก็ไม่ต้องห่วงนะครับแล้วก็เดี๋ยวคันนี้
ใช่ ดูแลให้เหมือนอยู่ใกล้กันนะคะ
ใช่เลยนะครับงั้นก็เดี๋ยวเราครบเรียบร้อยเราก็เอารถคันนี้ไปที่เทรลเลอร์กันเลยนะคร
ไปกันเลยัค่ะค่ะตอนนี้เราก็มาถึงจุดที่ส่งรถขึ้นเทรลเลอร์กันแล้วนะคะ
บ อ่านะครับวันนี้ก็ลงใต้นะครับไปแถวไหนนะ
ก็ลูกค้าจริงๆอยู่พังงาที่เป็นอำเภอติดกับสุราษฎร์ก็นัดรับที่สุราษฎร์ได้ค่ะ
โอ้โหนะครับก็สะดวกครับใครอยู่จังหวัดไหนนะครับบอกเลยได้หมดนะตอนนี้ไม่ได้แค่ใต้นะ
ใช่มีทั้งสายใต้มีทั้งสายเหนือ
โอ้โหนะครับสะดวกสุดๆนะครับ
ค่ะ ใช่ขึ้นเทรลเลอร์ก็สะดวกปลอดภัยนะคะรถแบบไม่ต้องวิ่งเองเนาะลดการเกิดอุบัติเหตุด้วยแล้วก็มีใบแบบส่งรับเรียบร้อยนะคะ
อ่าเดี๋ยวแก
ระยะทางก็เราคิดค่าใช้จ่ายตามจริงที่เราจ่ายเลยนะคะ
อ่านะครับไม่ได้อะไรเพิ่มนะครับนี่ก็บริการให้นะครับผมเนาะ
ใช่สบายใจได้ เดี๋ยวลูกค้าก็รอรับคันนี้ส่งถึงมือแน่นอนค่ะ
โอเค อ่านะครับงั้นก็เดี๋ยวเรา ไปส่งรถลูกค้าเอารถไปส่งกันเลยแล้วกันเนาะนะครับไปแล้วครับ
ค่ะไปกันเลยค่ะ